สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้เราจะกำลังจะเอานะครับ เอาข้าว อะไรพี่
ขาหมู
ข้าวขาหมู ไปให้พี่หนูนา
ใช่
ที่บ้านใหม่โอ้โหนะ โอ้โหพี่เด่นเลยไหมมองไกลๆไหมคุณนะ
โอ้โห
ทางเข้าไหม
ใช่ ทางเข้าแล้วเด่น แล้วดูบ้านที่
โอ้โหดูวิวทางเข้าด้วยนะครับ ทุกคน ก็จะถ่ายวิวให้ดูด้วยนะครับ วันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์นะครับผม
เราจะไปเซอร์ไพรส์ซารีน่าหนูนา เรามีอะไรมาให้นะคะวันเกิดใช่ไหมเบียร์
ใช่
ใช่ วันเกิด เราจะมีอะไรไปเซอร์ไพรส์ของฝันชิ้นนี้
ก็ไม่ไกลนะขับรถมาแป๊บเดียวนะ
ใช่ ตอนแรกเรามามันเหมือนเปลี่ยวเนาะเบียร์นะ
แต่มาเราก็เริ่มชินเริ่มอะไรแล้ว
สองข้างทางก็มี FC หลายคนห่วงหนูนานะคะ FC เนาะเดี๋ยวเราขออนุญาตเนาะข้างหน้านี้นะคะ FC ก็มีบ้าน อยู่ปากทางเนี่ย มีบ้านหนึ่งหลัง เลยไปก็มีบ้านอีกสองหลัง นะคะเห็นไหมไม่ได้เปลี่ยวนะคะ นี่มีบ้านอยู่ปากทางอีกหนึ่งหลังนะคะ FC เลยไปนู่นก็มีบ้านอีกสองหลังเนาะนี่เห็นบ่ใหญ่พูนี่ ตรงนี้ก็มีบ้านคนเห็นไหม
มีบ้าน
นี่เห็นไหมนะคะไม่ได้เปลี่ยวนะคะนี่มีบ้านคนอยู่ตรงนี้นะ
นี่
นาไม่ได้เปลี่ยวนะ นาไม่ได้อยู่คนเดียวนะ FC
โอ้สวยไหมเห็นไหม
สวยมาก
ข้าวตัวเนี้ยชอบข้าวตัวนี้ไหม
ใช่ โอ้ยเนี่ย
มองไปในบ้าน
หนุน FC เห็นวิว เดี๋ยวเบียร์จอดก่อนนี่เห็นวิวบ่นี่ข้างหลังคือเป็นฉากต้นไม้นี่ FC เห็นไหม
โอ้โห
คือ
ลูกข้าวมันชอบข้าวไหม
ใช่ นี่
ข้าวมันเขียวเลยไหม
เนาะนี่เห็นไหมบ้านตัดอยู่กับกอไผ่นะ FC สวยมากเนาะ
มันเขียวแบบอลังการมาก
นี่
เราจะปิดกระจกไปแล้วก็จะไปกัน
เดี๋ยวฝุ่นเข้าบ้านเอานี่แล้วก็เข้าบ้าน
ตรงข้างในก็เป็นภูเขาแต่ภูเขาตรงนี้ไม่สูงเนาะ
ใช่ อันนี้ภูผายน
อ้าวอันนี้ภูผายนเหรอ
ใช่ อันนี้คือภูผายน
อืม
เขาที่เราเห็นอยู่ภูผายน
ไม่สูงเท่าไหร่
ใช่ เรามองอย่างนี้ไม่สูงแต่มันสูงมาก
อืม
นี่ปากทางเข้าบ้านอยู่นะ FC นะคะมีบ้านอยู่ซ้ายขวานะ
อืม
อ้าวนามีงัวมาแล้วนาซื้องัวมาเลี้ยงแล้วเบียร์
อืมไม่ใช่งัวเขามาเอามาฝาก
อ๋อเหรอ
เอามากินหญ้า
อ๋อเป็นบ่ละ
อืมนี่ไงงัว
นี่นี่มีงัวแล้วนี่แหละพี่เพชรอยากได้งัวเงี้ย FC
เหรอเอามาย่างกินอะไรเหรอ
ใช่เฮ้ย
เอา
เอามาเลี้ยง
อ๋อเอามาเลี้ยง
นี่ทางเข้าบ้านเขานี่ FC
มะม่วงม่วงก็มีเสร็จเรียบร้อย
ใช่
โอ้
ใช่มีต้นมะม่วงให้พร้อมนู่นมีคนเข้าบ้านในปอ
โอ้ซื้อมันไม่ใช่น้อยๆเลย20 ไร่ มันใหญ่มากเลยนะ20 ไร่นะ
ใช่20 ไร่มันใหญ่มาก
อืม
ดูที่เขาเจอเราแล้วก็จะว่าไง
อืม
ก็ เนาะเพราะว่าเขาญาติพี่น้องเยอะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรเนาะเขาก็จะเอาพ่อเอาไม่ใช่พ่อนะคะ FC คือเอาญาติพี่น้องเนาะทางร้อยเอ็ดนะคะมาอยู่ด้วยเนาะ
อืม
นะคะเขาก็เลยต้องมีบ้านสองหลังนะคะ FC
อืม
ตอนนี้ช่างเดียวนะคะ
เราไปจอดตรงช่างเดียวดีกว่า
ไปนะคะ FC นะ
ไปจอดใกล้ๆพี่หนูนาเลย
ไปจอดใกล้ๆก็ได้นายอยู่ไหนนะ
อืม
ไหนล่ะ
เขาหลบเราหรือเปล่าโอ้นี่ไงนี่ไง
นู่นไปใกล้ๆเขาหน่อย
เราเดินไปเราเตรียมตัวก่อน
เดี๋ยวเตรียมตัวก่อนนะ FC นะ เดินไป เราจะไปจอดไหน
นี่ไงร่มๆนี่ไง
ค่อยเดินไกล
ไม่ไกล
นี่ โอ้ยจะไปใกล้ๆมันเลยแล้วก็เอาใส่เฮ้ยกลัวรถร้อนอีกต่างหากเอา
โอ้ รถร้อนเลย
ไป แล้วจะเอาไงในสองกล้องพี่เดียวอยู่นู่น พี่เดียวอยู่นู่น
ฝากไว้ไม่ได้ถือหรอก มาทุกคนเตรียมตัวไปนะครับ
ไป ไปหาดูหน้าหนูนะ <laughs> ยืนจังก้าอยู่นู่น FC นะครับ นี่ กล่องยัดนี่นะคะบ้านเสร็จแล้วเนาะ นะคะช่างเตรียมตัวนะคะกลับบ้านแล้วเนาะนะคะ FC เขาคนงานเตรียมขนของขึ้นรถกลับบ้านแล้ว เรื่องเดี๋ยวจะ8 นาที
น้ำด้วยดิ ถืออะไรไหม
อ่ะถือไป เดี๋ยวเขาจะถือน้ำคนละ
คนละอัน น้ำ
น้ำขวด ไปเลย
มาหนัก ปิด
ดูโชว์ ไปเดี๋ยวเบียร์ร้องเพลง ไปได้บ่
ได้
โอ้ยงบหมาย ได้บ่
ข้าว
น้ำไม่ได้ขาดเขากำลังกลับบ้านกันแล้วเบียร์ นู่นกำลังเก็บของไปบ้านแล้ว
อ๋อนั่นแหละ
เราจะไปกับเขาไหมเบียร์
พี่จะไปทำไม
เราก็ จะไปที่ เราก็จะไป
ไหนเร็วร้องเพลงเข้ามาเร็ว
เร็วไปใกล้ๆมันก่อนเบียร์ร้อง มันกำลังไลฟ์สดอยู่โอ้บ้านสวยเนาะ
โอ้ เอาร่างขัดสีอ่ะ
มาขายสีอยู่ทำงานทาแล้วอยู่เนาะเบียร์ร้อง ใกล้ๆก่อนเดี๋ยวเขาแตก
ดี
สวัสดีเจ้าของบ้าน
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เอ้ย
ปีที่แล้วข้าวหน้าเป็ด ปีนี้ข้าวขาหมู ปีที่แล้วข้าวหน้าเป็ด แล้วเราจบกันแค่นี้นะ เดี๋ยวปีหน้าว่ากันต่อไป ดีใจไหม ดีใจไหม ปีนี้มีพิเศษ แถมน้ำที่เจ้าชอบ
มา
แถมน้ำที่เจ้าชอบ
ข้าวหน้าเป็ดนี่อร่อยมาก
เอ้ย ข้าวขาหมู
เอ้ย ข้าวขาหมู
นี่เอาไป ข้าวขาหมู
เอาไปว่าไง ว่าไง
อันนี้ข้าว โอ้ สอง โอ้ย
ขอบคุณมากค่ะ ของขวัญวันเกิดค่ะ FC ข้าวขาหมูของขวัญวันเกิด
ใช่นะคะ
ของขวัญนี่หลายชิ้นมากเลย
ของขวัญมีหลายชิ้นนะปีเนี้ย
อันนี้ตัวแทนเค้กจากพวกเราเนาะ
ใช่
ใช่
โอ้ย ไหนวันเกิดอ่ะ โอ้ย เอา
น้ำ น้ำ น้ำ
ไฟฟ้ามาก็เลยพากันมาก่อน
นี่
ก็น่ารักแท้ คิดว่าไฟฟ้ามา
เดี๋ยวจะไป
คิดว่าไฟฟ้า
นึกว่าไฟฟ้ามา
มีความสุขมากๆ มาร่ำรวยร่ำรวยยิ่งต่อไปเด้อ โอเค โอเค อ่ะ แค่นี้เด้อ ปีเนี้ย มีแค่นี้เด้อ บ่มีอีกแล้ว
นะ แค่นี้แหละ
เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไปใส่แล้ววะ แหวน
อันนี้ก็กำลังซักผ้าอยู่
ค่อยกำลังซักผ้านี่ ค่อยก็ออกมา
พี่นาย พี่นอนลองทาย
ฮะ
ลองทาย
อาบน้ำหรือยัง
ยัง
พี่เห็นแล้ว มันต้องยังไม่อาบน้ำเลยนะ
เห็นสภาพแล้วใช่ไหม วันนี้ยุ่งนะ เข้าใจปะ
อย่า อย่า
ผ้ายังไม่ได้ซัก
ถ้าจะทำอะไรมันไม่มีคำว่าข้ออ้าง
อะไรล่ะ
คนเราถ้าจะทำอะไรมันมีคำว่าข้ออ้าง
บอ ค่อยซักผ้าวันเนี้ย ผ้ามันเยอะ
ซักผ้าก็อาบน้ำได้
มันอาบไม่ได้ ราดเป็ดไว้ เดี๋ยวเป็ดมันกัดทีนี้
โอ้โห โอ้ เราที่ล่างของน้ำอยู่ เราที่ล่างของน้ำ โอเค ทุกคนนะฮะ ก็มาส่งของขวัญนะครับ พี่หนูนาเรียบร้อยนะครับนะฮะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กับพวกเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อทุกคนเด้อ สวัสดีครับ